สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบห้ากันแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบานๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญพระเจ้าตากนะคะ หลวงปู่ทิมนะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท นี่นะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชวัดโพธารามนะคะ สองสี่หกหนึ่งนะ นี่นะคะเหรียญพระพุทธชินราชวัดโพธารามสองสี่หกหนึ่งเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามอุ้ย สามร้อยบาทนะ ชอบโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญสวยมากๆเลยนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะวัดพนัญเชิงนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ เหรียญสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะสามร้อยบาทนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ เหรียญครูบาศรีวิชัยนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สองสี่ สองสี่สองเอ้ยสองสี่แปดสองนะคะเหรียญครูบาศรีวิชัยนะสามร้อยบาทนะคะเหรียญสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อโตวัดวิหารทองนะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดวิหารทองนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นพระพิฆเนศนะคะเนื้อทอง เอ้ยพระพิฆเนศเนื้อสำริดนะคะสนิมหยกนะคะตรงนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะพิฆเนศเนื้อสำริดสนิมหยกนี่สามร้อยบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยๆกันเลยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพระเชียงรุ้งเนื้อสำริดนะคะ พระเชียงรุ้งเนื้อสำริดนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นพระเชียงรุ้งเนื้อสำริดนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นหมอยาเนื้อสำริดเงินนะคะ เอ้ยฤาษีหมอยาเนื้อสำริดเงินนะคะคุณลูกค้าเออวันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะคะเป็นฤาษีหมอยานะ เนื้อสำริดเงินนะคะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จคะแนนนะคะพระสมเด็จคะแนนหลวงปู่เผือกนะคะวัดกิ่งแก้วนะคะ ด้านหลังเป็นยันนะ สมเด็จคะแนนหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหลังยันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ สิบสองนี้เป็นพระสมเด็จลงกุนะคะพระสมเด็จลงกุองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะพระสมเด็จลงกูนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ สิบสามนี้เป็นพระลีลานะคะ พระลีลาว่านบุเงินนะคะ กุกำแพงนะคะ เอออันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท เป็นพระลีลาว่านบุเงินนะ กุกำแพงนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะวงนี้ วางผิด ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบ สิบสี่เนาะสิบสี่นี้จะเป็นว่านจำปาสักนะคะคุณลูกค้าว่านจำปาสักนะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะพร้อมเรียมนะคะ สวยๆกันเลยนะ นี่นะคะ พระว่านจำปาสักสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการสุดท้ายนะ สิบห้านี้จะเป็นตะกรุดนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะยาวห้านิ้วนะคะคุณลูกค้ามีสี่ดอกนะคะเล็กสามใหญ่หนึ่งนะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะอันนี้เอาหกร้อยบาทนะคะหนูเอาหกร้อยบาทนะ ดอกเล็กๆมีสามดอกนะคะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ นี่นะคะ ยาวห้านิ้วนะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบห้านี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูออกคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ